ทุกคน
ใหญ่มาก <laughs> โลสิบห้าบาท สองฝักโล ปึ๊บ
อืม
นี่จ้า สองฝักโล นี่ใหญ่มากเลย <laughs> ใหญ่ ใหญ่กว่ามือนี่ ใหญ่
โหใหญ่
ใหญ่ ตะเอ๋ใครเนี่ย พี่โฟนเองครับชื่อไม่สบายแล้ว สวัสดีครับ พี่อะไรอุ้ยใครคว้าไปกิน <laughs> กินหมดเหรอ มันตัวใหญ่มากเลยนะ
รถ
กินหมดเลย มันตัวใหญ่มากเลยนะ ดูดิ ดูคู่กันหน้าดิ โอ้โห ใหญ่กว่าหน้าอีกอะ <laughs> กินไม่หมดหรอกมั้ง
ใช่ใหญ่เลย
เดี๋ยวแบ่งครึ่งเอา เดี๋ยวไปเอามีดมาผ่าแบ่งครึ่งอะ กินไม่หมดหรอกลูก ใหญ่เกิน
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยล่ะ
เลย
กินตรงนี้ลูก อ้าวไปเลย โอ้ย อร่อยไหม โอ้โห อร่อยไหมครับ ดูหวานหวาน นี่จากไร่เลย จากสวนเขาเลยนี่ ชน
ใหญ่มากเลยอะ
อื้อหือ ยังหวานเลยอ่ะ อืม มีความสุข
เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะ
หวานมากเลย อืม พวงครับ อร่อยไหมลูก อืม ไปขอกิน ขอตัวกินก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊ บ